สวัสดีค่ะพี่น้อง สุผู้สุคน
สวยผม
พี่น้องไก่พี่น้องไก่
สวยผมเขาจะติดมือ
<laughs> พอน่ากินคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องจ้าต้มไก่บ้านสมุนไพรเด้อพี่น้อง แน่นด้วยเครื่องเทศ มันยังล่ะ ข่าตะไคร้นี่ละ ไก่บ้านสองตัว
อืม
หนึ่งไปแล้ว ต้มน้ำปลาไปแล้ว หวาน สดน้ำ
อืม มาตอนไหน
วาย เปื่อยบ่
มาปานนะ
ปะโถ ต้ม2 ชั่วโมงคนนั้น <laughs> เอาพอจำนี่ล่ะ เปื่อยคักกับบ่แซ่บ คือเอาหนึ่งไก่ ตัวนี้น้อยกว่าติเหรอ
อืม
ตัวนั้น2 โล อันนี้โล 7เดียว ส้มผักก็มีพี่น้องจ้ะ หลายถ้วย
อืม ฮ้อน
ซดน้ำเข้าไป ฝนตกพี่น้องจ้ะ เป็นไดหมองอื่น
ตกตั้งแต่เช้า
จักชั่วโมงเหรอ
7 โมงมาสั่นตอนตกอ่ะนี่จนเที่ยง
8 9 10 4 ชั่วโมงกว่า เด้อพี่น้องเด้อ ขาองค์ ว้าย ทำของกิน แจ่วส้ม มีจานรองกระดูก เขาก็นึ่งมาฮ้อนๆ ฝนก็ตกบาดนี้ ตกคักตกแน่
อืม
ครัวเปียกเบิด จักสิแห้งยามใดแล้ว
เนี่ยครับ
แห้งแล้ว จำน้ำเป๊ะ มุมเก่ามุมเดิม เพิ่มเติมก็มีแต่ความแซ่บพี่น้องจ้า ปลาเจาะชิ้น อยากปากอยากค้างบ่
อืม ต้องเผ็ดอะเนาะ
คือเนาะ
อืม เผ็ดแจ่วนี่แหละ
ทั้งเผ็ดทั้งจ้ำ
จำข้ามมาเนี่ย
ไก่บ้านมันก็แซ่บอยู่แล้วเนาะพี่น้อง รอเบิ่งสิพาเด็กน้อยไปวัด 20 กว่า
เอาไว้ถ้าเปิดว่า
อีกแค่สองตัว
เอาไว้ถ้าเปิด
เอากลับไปวัดบ่ได้จ้ะ
น้ำจาตีอยู่ จะไปทำบุญยังมันไม่มีวัดไหนเปิดเลยสันเนี่ย
อ้าว คือวางสั่นเนาะ มีแต่เนื้อองขามัน
สดร้อนๆ เนี่ย น้ำต้มก็แซ่บ
แจ่วส้ม
ตำยังสมิธเลย
ฮะ
ตำไม่สมิธเลย
ตับจับขึ้น
เบื่อเนาะ เข้าประตูห้องเนี่ย
ให้ไข่ทอดกิน อันนี้ไม่ใช่ไข่นะ เป็นไข่บ้านนะ ไข่ไก่บ้าน บ้านของไอเดีย ทอดกิน
ขอบคุณครับ
จะเอาไข่มาให้
เอาพี่น้องมึง
บูมบูม ไข่ไก่บ้านแล้วสัน ไก่อัน
แม่มันฟักอยู่ว่าไปเอา
จาก
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ให้สองหน่วย เบิ่งแล้วมันจะเป็นไข่ไก่แก่ป่ะ
ไปยังจ้ะ กินหมด ของฟรีแซ่บหมดแต่ ป้าพี่น้องเบิ่ง เนื้อล้วนๆหมองอกมันเนี่ยนะ ที่กินเห็น
เป็นอย่างขึ้นโยมยามใช่ปะ
ฮะ หลายคนก็สิ บ่ได้กินโดนเลยเนาะ ไกลบ้าน แต่ว่ายายหนิงอยู่ใกล้ ใกล้คอก ไก่คอกไก่ฟาร์ม คันมันอยากได้เราก็เฮ็ดมาให้โลด ตัวนั้นก็ตก100กว่าบาท200จ่ายรอบมื้อนั้น300กว่า
อืมไก่ไงเว้ย หยาบปะโทษใช่บุ
เอาเถอะ แล้วเนื้อดีๆแล้วว่า ซอยๆฝัก
หนับ
ล้วนลาบต้มกระดูกสดโอ้ยเจ๊หนิงเอ้ยว่าซั่น แซ่บคักแซ่บหยัง ก็กินตามคาบ
ตัวไงเนาะ
ไปตั้งแต่วันศุกร์ วันอาทิตย์กินคาบสุดท้ายค่อยมาเพีย <laughs> ขอยายหนิงสองเท่า แค่ละตัว เฮ็ดเบิดเลยเด้ มันลองเบิ่งเนาะ แต่สมัยเป็นเด็กน้อย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หลายๆเนาะ ขาแล้วเราก็ เท้าเกลือตากแดด
ปีกแบบเนี้ยจ้ะ
เรื่องไปของนั้น กบเขียด กินเบิด งูปลาปิ้งปลาไหล เบิ่งหน้ายายหนิงคือกบเนี่ย
น่ะกินกบหลาย
หน้าเปปากเปเรียงเสียง
อืม
คันเผ็ดเจ้าก็จ้ำคักแต่อ้วน
เผ็ดนะ หืม ว้าว จำหน่อยสิเอิ้นจำสิเนาะ เอิ้นแกะแกะมันตัว ตัว
ว่าผู้เฒ่าบ่ฮู้จักความอีกละ
<coughs> ผมแห้งเลยเกือบสมัคร
วิธีทำก็เฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่เด้อพี่น้องจ้า มื้อนี้ขอโทษขออภัย บ่สะดวกอีหลี ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ฝน จักสิเปิดร้านได้บ่ได้ แต่ว่าฟ้าก็เริ่มแจ้งแล้ว
ทอดตัวนะ
พอยายหนิงออกไปบ่าย 3 บ่าย 3เจอกันเด้อลูกค้า เจ้าสิรู้เวลาเดี๋ยว มีลูกค้าเจ้าหนึ่งเลิกก่อน นั่งค่ะ มาประเดิมให้ซุมื้อ
น้ำก็แซ่บแท้นอ
ขอน้ำอีก
พอละ อิ่ม
เบิ่งกันแล้วก็อย่าลืมพี่น้องจ้า
พอแล้วพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจ คอมเมนต์ใต้คลิป เอาเจาะสิน บ่มีหยัง กินแล้วก็ไปขายของ
เอาแมงวัน เขาว่างเลยเนาะ
บ่เบิดกะหลังไมค์ต่อ แล้วอีกคาบหนึ่งก็หิวก็กินไปเรื่อยๆ ห่อไปร้าน ขอบคุณเด้อจ้าพี่น้องจ้า ติดตามรับชมยายหนิงพาชิม ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ ให้พี่ให้น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้า ลาพี่ลาน้อง พ้อกันคลิปใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ